ผมจะฆ่าคนแถวนี้ด้วยนะเปิดประตูเชิญชวนเหยื่อเข้ามาครับเปิดประตูเชิญชวนเหยื่อ <laughs> เฮ้ยจริงจริงไม่เข้าห้องน้ำเลยเหรอพี่ <laughs> ฆ่าหมกห้องน้ำฆ่าหมกห้องน้ำ
ไม่
จอยจอยเห็นลำตันยิงไล่ฆ่าอะไรกับอะไรพวกนี้
ผมจะบอกให้ใครฆ่า
ใคร
พี่โจฆ่า
ผมเชื่อนะ
ฆ่าหมกห้องน้ำฆ่าหมกห้องน้ำ เจอฆ่าหมกห้องน้ำเป็นยังไงแล้วเป็นยังไงแล้ว เองดีกว่าครับ
ไม่
ว่าไงครับพ่อบ้าน
ว่าไง
โดดท่อทำไมหรอ
อ้าว
อุ้ย
อุ้ยเอาแล้ว
ได้แล้วตอนโนได้ออกแล้ว
เอาแล้วมีคนออกแล้วแน่ๆอย่างนี้
อันนี้พี่ขวดมุกหรือว่ายังไงต้องการให้ผมออกหรือยังไง
อันนี้มันคือมุกครับผม
ได้มุชชั่นหรือได้ยังไง
โอ้ชิบหายกูตั้งใจฟัง
ผมเช็คชีพจรนะมินตายประมาณห้าสิบวิแล้วแล้วก็ผมเจอศพมินเมื่อกี้นี่เองแต่ report ไม่ทัน
ห้าสิบวิ
ใช่
นี่มันนานเกินไปวะพี่
ตอนที่ผมมาเช็คอะคือตายแล้วแล้วผมนับไปสามสิบจนผมเลิกนับแล้วว่ามันนานจัดอะพอนับถึงสามสิบวิอะก็ก็ยังไม่เจอศพมินสักทีศพมินอยู่ในห้องน้ำ
อ่ะผมเจอพ่อบ้านอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้ดูชีพจรนะเพิ่งจะดูได้ไม่ถึงสามสิบวิแน่นอนเพราะว่าดูก่อนไฟดับแป๊บเดียวเอง
ผมเดินแล้วผมเดินหาอยู่แล้วผมเพิ่งจะเจอศพมินอยู่ในห้องน้ำตอนนี้ เฮ้ย
พี่จะจอยปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อย่าไม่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 
ผมพบมิงผมพบมิงตอนไฟดับอยู่ด้วยกัน
ใช่ครับ
อืมจอนโน ข้าหมกส้วมแกล้งมุกแกล้งมุก เฮ้ quest นี้มันทำยังไงวะ quest นี้มันทำยังไงวะ ทำยังไงอะ quest นี้ทำยังไงอะงงไปหมดแล้วอะ ไม่เข้าใจเลยอะ ข้าหมกห้องน้ำเนี่ยจะข้าหมกห้องน้ำเนี่ย เปิดประตูเปิดประตูปิดไฟปิดประตูปิดประตูปิดประตู ปิดประตูไว้ปิดประตูไว้
Five minutes later.
เปิดประตูเปิดประตูอย่างเดียว ข้าหมกห้องน้ำข้าหมกห้องน้ำ
เว้ย
ก็ชัวร์ๆเป็นแลมตันแล้ว
แลมตันอะไรพี่ผมไม่อยู่ผมเล่นการเล็กอยู่แล้วเป็นมันดาบ
จอยจอยเห็นแลมตันวิ่งไล่ฆ่าอะไรกับอะไรวิ่งหนี
จะบอกให้ใครฆ่า
ใคร
พี่โจฆ่า
ผมเชื่อนะมันน่าจะตายตอนที่ไฟดับอะผมเห็นคนกระโดดท่อครับผม
ถ้าตายตอนไฟดับผมอยู่กับจอยจอยนะทำไอ้ quest ที่มันต้องกดรหัสเพชรอะพยายามกดอยู่แล้วก็จอยจอยเป็นคนแก้ไฟแล้วผมก็เดินมาเจอพี่ขวดแล้วผมก็เดินออกมาละ
ใช่ใช่ผมเห็นพ่อบ้านซ่อมไฟอยู่กับพี่จอยจอย
จอยไม่เห็นคุณขวดนะ
ผม vision กว้างไงพี่
อยากบินเหรอพี่ขวด
แล้วตามันจะบวชศพทำไมวะข้าหมกส้มเนี่ยข้าหมกศพ
ไม่โอเค
ลำตาล
แม่จอยดูแลตัวเอง
เอาอย่างนี้กับกูใช่ไหมลำตาล
ไม่ดูแลเขาหรอ
ใช่ไหมทุกคนหาเหยื่อหาเหยื่อเรามาหาเหยื่อกันตรงนี้ต่อครับ หาเหยื่อ หาเหยื่อหาเหยื่อเว้ยหาเหยื่อเว้ย หาเหยื่อหาเหยื่อผมจะฆ่าคนแถวนี้นะเปิดประตูเชิญชวนเหยื่อเข้ามาครับเปิดประตูเชิญชวนเหยื่อ ดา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 มีใครตรงนี้เลยอ่ะข้าหมกศพอ่ะ อือ เอ้ยไม่มีใครมาเลยเหรอ เฮ้ยพี่จริงๆไม่เข้าห้องน้ำหน่อยเหรอพี่ จีติงไม่เข้าห้องน้ำหน่อยเหรอพี่ พี่จีติง พี่จีติงไม่เข้าห้องน้ำหน่อยเหรอ โอ้
One hour later.
เอ้ยไม่มีใครเข้าห้องน้ำเลยเหรอเนี่ย เออ ไม่มีใครเลยเหรอทุกคนไม่มีใครเข้าห้องน้ำเลยทุกคนเฮ้ยจริงๆแล้วคนเราเนี่ยเวลาดื่มน้ำเยอะต้องปวดฉี่บ้างนะเว้ย
โอ้โหฮิปพาย
ว่า
น้ำตันทำไรหรอ ตัวเอง
ฮันแน่น้ำตาลพยายามจะปกปิดอะไรหรือเปล่าแล้วมาโบยผมเนี่ยผมมีพยานสองคนนะท่านเนี้ย
พี่ขวดก็เห็นก็เห็นเห็นอยู่ใครเป็นอ่ะ
งั้นแลมตันกับพี่ขวดเป็นคู่กัน
ถ้าเกิดผมเป็นคนเปิดไฟอ่ะแล้วศพเพิ่งตาย
ถ้าเพิ่งตายนะผมก็จีติงอยู่ฝั่งขวาครับ
ไอ้ด้านซ้ายตรงแจ็คโรสมันมีมันมีท่อป่ะ
อ่ามีท่ออยู่ตรงซ้ายสุดเลย
พี่บอยบอกไม่ปวดฉี่
พี่มิ้งไม่ตายนะพี่มิ้งยังไงดีพี่
โอ้ยดูดิจะมาโทษคนอื่นเองแลมตันนั่นแหละ
มันพี่โจเนี่ยเว็บแรกแล้วอ่ะ
และแลมตันน่ะเดินกับอเล็กอ่ะผมก็เห็นมีใครก็เห็น
ไม่ถ้าจอห์นธโนไม่เชื่อผมในจอห์นโนเป็นอีกคนเนื้อเนี่ย
โอ้ผมไม่จอห์นสโนไม่เคยช่วยผมเลยมีแต่พี่ขวดอะช่วยแลมตัน
เอาไปหนึ่ง
จอนจีว่าไงพี่จอนพี่จี
ผมว่ามันต้องพ่อบ้านอยู่แล้วอ่ะเนี่ยพ่อบ้านกับเนี่ยจอห์นธโนเนี่ย
โอ้ คุณยังกล้าอยู่อันนี้ก็เห็น
คนเดียวกูจะหมดพ่อบ้านแล้วเนี่ย
จีสติงเนี่ยเห็นผมอยู่ในห้องน้ำผมเปิดประตูเล่นอยู่ในห้องน้ำ นั่นแน่
เริ่มจับ
หวัดดีเบล
โลทำไมล่ะมานี่เร็วๆรีบมา
ทุกคนไม่มีใครเดินห้องน้ำเลยเหรอ เฮ้ยฆ่าคนแล้วค่อยมาเล่นในห้องน้ำดีกว่าเดี๋ยวคนอื่นรอนาน ไอพี่กดมาแล้ว พี่ขวดไม่ปวดฉี่เหรอพี่ พี่ขวดไม่ปวดฉี่เหรอโหล พี่ขวดปวดฉี่หน่อย
ยังไงพี่จอนแน่ๆแน่ๆอย่างเงี้ย
ศพอยู่ไหน
ศพอยู่ทางขวาจากหน้าห้องคอมมูเดินไปทางขวาตรงห้องอ่าที่มันมีเครื่องยนต์
ห้อง engine engine room engine room ผมเพิ่งออกมา มิงมิงผมผมสวนกับมิงมิงเดินขึ้นไปข้างบนพี่ขวดไปหัวยานมั้งถ้าจะไม่ผิด
จอนเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะเล่นบทแบบว่าตีกันเองอะไรเงี้ย
เป็นไปได้อยู่นะ
พ่อบ้านกับแลมตันน่ะชอบตีกันเอง
ผมตีกับแลมตันตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
อันนี้มัน
เอาเป็นว่า
ที่เหลือเหมือนอยู่ที่ทางเดินน่ะ
โหวตพ่อบ้านแล้วกัน
จอนโหวตใครผมโหวตคนนั้น
พี่มิง พี่มิงไม่ได้เดินหลุดหลุด vision ผมอะ
โดนแน่เลยอะเอาไง
จอนโหวตใคร
จอนลองลองจอนลองแล้วกันผมว่าคุณมิงนะ โอ้โห
โอ้พี่โจมาฆ่าเหยื่อผมทำไม
ก็เขาเข้ามาในห้องน้ำมาโอ้ตัดข้าว
ท่อหนักมาก
กำลังทำท่าทำทำคอนเทนต์ฆ่าหมกห้องน้ำโอ้โห
ของผมโอ้
ฆ่าหมกห้องน้ำอยู่
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream สองทุ่มทุกวันเลย